SSF ออกใหม่ถูกใจวัยทำงานวันนี้เรามาดูกอง SSF ที่น่าสนใจในช่วงนี้นะคะ รับรองว่าวัยรุ่นนะคะที่เป็นวัยทำงานด้วยเนี่ยจะต้องชอบแน่ๆเลยเพราะว่ากองที่เขาออกมาเนี่ยเน้นเอาใจวัยทำงานจริงๆค่ะ กองที่ออกใหม่ในช่วงนี้เนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะคะแต่เราหยิบมา ของสองค่ายดังนะคะก็คือค่ายแรกก็คือของค่ายกรุงศรีนะคะก็เราหยิบมา2กองมาให้เลือกนะคะคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนวัยทำงานนะคะกองแรกก็คือกอง US นะคะกรุงศรี US SSF นะคะกองนี้เป็นกองของ Baillie Gifford เจ้าดังนะคะถ้าพูดถึง Baillie Gifford ก็จะนึกถึง กองที่ บริหารได้ผลงานโดดเด่นนะคะซึ่งเป็นกองที่อยู่กับบลจ.วันนะคะทางกรุงศรีก็เอา Baillie Gifford มาขายถึง2กองในครั้งนี้นะคะก็คือเป็นกอง US กองหนึ่งแล้วก็กองที่2ก็คือ KFGG SSF นะคะก็คือเป็นกรุงศรี Global Growth เพื่อการออมนะคะซึ่งกองนี้ก็จะไปชนกับบลจ.วันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นกองเดียวกันกับที่บลจ.วันได้ขายมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่เอามาช่วงชิงการตลาดในช่วงปลายปีนี้ค่ะสำหรับสองกองนี้นะคะกองแรกก็คือ US นะคะกองที่2เป็นกอง Global นะคะเพราะฉะนั้นจำง่ายๆว่ามี2กองแล้วก็เป็นของค่าย Baillie Gifford ทั้งคู่นะคะค่ะสำหรับสไตล์ของ Baillie Gifford อย่างที่เราทราบนะคะเป็นประเภท High Conviction นะคะเพราะฉะนั้นกองของ US ที่เอามาขายในลักษณะที่เป็นกอง SSF ก็เป็นลักษณะเดียวกันก็คือเป็น High Conviction นะคะคำว่า High Conviction ก็คือถ้าเขามีความเชื่อมั่นระดับสูงใน หุ้นตัวไหนนะคะเขาก็จะลงไปค่อนข้างเยอะนะคะให้น้ำหนักในหุ้นตัวนั้นนะคะแล้วก็เน้นการลงทุนในระยะยาว 5 ปีขึ้นไปซึ่งก็เหมาะกับการลงทุนใน SSF เป็นอย่างมากนะคะเพราะว่า SSF เนี่ยเราต้องถืออย่างน้อย 10 ปีนะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนในลักษณะที่อยู่ไประยะยาวแล้วก็เป็นการลงทุนในหุ้นเติบโตสไตล์ Baillie Gifford น่าจะตอบโจทย์ของผลตอบแทนในระยะยาวให้กับนักลงทุนได้ดีนะคะทีนี้ในส่วนของหุ้น US เนี่ยนะคะทาง Baillie Gifford ก็จะมี 8 ธีมทีเดียวเลยนะคะที่เข้าไปลงทุนนะคะซึ่งเป็นธีมของโลกอนาคตที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการเติบโตที่เขามองว่าจะเป็นจุดที่สร้างโอกาสในการลงทุนให้กับพวกเรานะคะกองนี้ก็ได้ผลงาน Morningstar 5 ดาวเลยนะคะแล้วในส่วนของ 8 ธีมที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็ มาดูกันนะคะว่าเขาเลือกธีมอะไรมาลงทุนบ้างนะคะสำหรับกอง US ของ Baillie Gifford ค่ะ อันดับแรกนะคะเป็นธีมเกี่ยวกับ Future of E-commerce นะคะ ในโลกของการค้าขายออนไลน์ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ จากดั้งเดิมก็จะเป็นโลกยุคใหม่นะคะ แล้วก็อันที่ 2 เป็นเรื่องของ New Enterprise นะคะ ผู้เล่นรายใหม่ในธุรกิจที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก็จะมีการคุกคามผู้ เล่นรายเก่านะคะ ก็จะเกิดผู้เล่นรายใหม่ๆ ที่มีเรื่องของการ disruption เกิดขึ้นนะคะ อันที่ 3 นะคะเป็น battle for our attention นะคะ ก็คือช่องทางที่ผู้บริโภคจะเข้าถึง การบริโภคต่างๆ ที่เปิดโอกาสในเรื่องของการเข้าถึงในโลกของออนไลน์ แล้วก็ข่าวสารต่างๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงง่ายขึ้นนะคะ อันที่ 4 เป็นธีมเรื่องของ evolution of transportation นะคะ แน่นอนที่สุดก็คือในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นเรื่องใหม่ๆ ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนการเติบโตแทนโลกเดิมนะคะ เทรนด์ถัดไปก็คือเรื่อง capital allocation นะคะ การจัดสรรเงินทุนก็คือแหล่งที่มาของเงินทุนและการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็จะมีในรูปแบบที่ แตกต่างจากเดิมนะคะ เป็นเรื่องของการจัดสรรการลงทุนนะคะ อันที่ 6 นะคะ เป็นเรื่องของ Digitalization of Finance นะคะ โลกขับเคลื่อนของการเงินก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Decentralized Finance นะคะ ในเรื่องของการตัดคนกลางหรือว่า Blockchain เทคโนโลยีที่จะมา เปลี่ยนแปลงโลกการเงินให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ จนถึงเรื่องของ Innovation Healthcare นะคะ โลกของการรักษาในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกทำให้การรักษา แล้วก็การป้องกันโรคต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่อง change in education นะคะ โลกของการเรียนรู้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ การเรียนรู้แบบเดิมๆก็จะใช้ไม่ได้อีกต่อไป เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ที่เขามองไปทั้งหน้าทั้งหมด 8 ธีม ก็คือเป็นทั้งหมดในสิ่งที่กอง US ของทาง Baillie Gifford มองไปในอนาคตให้กับเราค่ะ ในส่วนของหุ้นที่เข้าไปลงทุนก็จะสะท้อนถึง 8 ธีมการลงทุนที่กองทุนได้คัดสรรมานะคะ ในส่วนของหุ้น ตัวที่กองทุนมีความเชื่อมั่นสูงนะคะ ก็จะลงในระดับสูงนะคะ ตัวอย่างเช่นหุ้น Shopify นะคะ ก็ลงถึงเกือบประมาณ 9% เลยค่ะ Shopify คืออะไร Shopify ก็คือแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการทำร้านค้าออนไลน์นะคะ สมัยนี้ถ้าใครอยากทำร้านค้าออนไลน์ก็ไม่ต้องไปจ้างใครแพงๆมา แล้วก็เสียเวลาเสียเงินให้เยอะแยะ สามารถที่จะเข้าไปสมัครบริการใน Shopify ก็เปิดหน้าร้านได้ในเวลาที่ไม่นานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมมาก แล้วก็มีทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ดูแลครบวงจรให้กับคนที่จะ ค้าออนไลน์นะคะที่เป็นระดับ SME ระดับเล็กระดับกลางนะคะ ส่วนที่ 2 ก็เป็นAmazon นะคะลงอยู่ที่ประมาณ 6% นะคะ อันนี้ก็เป็น e-commerce ออนไลน์ระดับโลกที่ ชื่อดังนะคะ อันที่ 3 ก็จะเป็น Wayfair นะคะ ก็จะเป็น e-commerce เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับของตกแต่งบ้านของใช้ในบ้านที่โด่งดังในอเมริกานะคะ อันที่ 4 ก็จะเป็นThe Trade Desk นะคะ พวกที่จับคู่ระหว่างคนที่ต้องการโฆษณากับ บริษัทโฆษณาเพื่อให้การเข้าถึงโฆษณาเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพบนต้นทุนที่แข่งขันได้นะคะ ก็เป็นโลกใหม่ๆของ การทำมาค้าขายที่เปลี่ยนไปนะคะ ในวงการโฆษณาในThe Trade Desk ก็เป็นตัวที่มา disrupt วงการโฆษณาแบบเดิมๆค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่กองนี้เข้าไปลงทุนนะคะ ในความเชื่อมั่นที่เป็นระดับสูงก็จะให้น้ำหนักในระดับสูง แล้วก็มีหุ้นใหม่ๆที่เข้ามาอย่างเช่น หุ้นที่เกี่ยวกับ ยีนในเรื่องของการรักษานะคะ เป็น 10x Genomics นะคะ ก็เป็นหุ้นตัวใหม่ๆที่เข้ามา แล้วก็หุ้นที่เรารู้จักดีก็ Pinterest นะคะ คนที่จะดูไอเดียต่างๆ ในเรื่องของทุกๆเรื่องก็สามารถที่จะไปดูใน Pinterest ได้นะคะ หุ้นตัวนี้ก็เข้ามาในพอร์ตนะคะ แล้วก็มี Snowflake นะคะ เราก็จะเห็นว่าจะเป็นหุ้นตัวใหม่ๆที่น่าสนใจอยู่ในกองนี้หลายๆหลายๆตัวค่ะ เราขยับมาจากค่ายกรุงศรีนะคะ เรามาที่ทาง SCB นะคะ SCB ก็ออกกองมาเอาใจวัยทำงานมากเลยค่ะ เพราะว่าเอากองของ ARK ที่เป็นแนว Innovation นะคะ ทั้งหมด 8 กองทุนนะคะ ที่เราเลือกมาเนี่ย เอามานำเสนอให้กับนักลงทุนนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูนะคะว่ามีกองอะไรบ้างนะคะของ ARK ค่ะ กองแรกก็จะเป็น SCB FinTech นะคะ เป็นกองที่เกี่ยวกับ FinTech Innovation นะคะ อันที่ 2 ก็เป็น SCB Genome นะคะ เป็น Genomic Revolution นะคะ อันที่ 3 ก็คือ SCB Inno ค่ะ เป็นกองที่เรียกว่าเป็นกองธีมหลักของ ARK นะคะ ที่รวมในเรื่องของนวัตกรรมทุกธีมมาไว้ในกองเดียวกันนะคะ ทีนี้คนที่อยากจะได้ทุกๆธีมอยู่ในกองเดียว ก็ ควรจะเลือก SCB Inno นะคะ เพราะว่าเป็นกองหลักนะคะ อันต่อไปก็คือ SCB Next นะคะ เป็น Next Generation Internet เป็นกองที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ต Cloud Computing นะคะ รวมถึงเกมต่างๆ ก็อยู่ในกองนี้นะคะ อันถัดไปเป็น SCB Auto นะคะ เป็น Autonomous Technology นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนโลกอนาคต ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าเรื่องพลังงานแบตเตอรี่นะคะ กองนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน เท่ากับกอง ARK หลักๆ ทั้ง 5 ธีมก็มารวมอยู่ที่นี่เลยนะคะ ใครอยากจะชอบกองไหน อยากจะให้น้ำหนักกองไหนก็สามารถได้เลือกได้เลยตามความชอบของเรานะคะ แล้วก็ขยับมาในส่วนของธีมอื่นนะคะของ SCB ก็มีหุ้นยุโรปมาให้เราลงทุนด้วยนะคะ เป็น SCB ยุโรปนะคะ SSF นะคะ เป็นของ Morgan Stanley ซึ่งกองยุโรปกองนี้เป็นหุ้นขนาดใหญ่ แล้วก็ กองทุนก็มีชื่อเสียงยาวนานในเรื่องของการบริหารกองยุโรปนะคะ กองนี้ก็มีความน่าสนใจปีนี้ต้องเรียกว่าเป็นปีทองของยุโรปนะคะ หุ้นยุโรปขึ้นมาได้ดีมากนะคะ แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ แล้วก็นโยบายเรื่องดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ยยังเอื้อต่อการลงทุนยุโรปในระยะกลางถึงระยะยาวค่ะ ในส่วนของถัดไปที่ธีมที่น่าสนใจ ที่เอาใจไปทำงานก็คือในแนวของ Health Innovation นะคะ ในรอบนี้ SCB เอา SCB iHealth เข้ามานะคะ ซึ่งเป็นกองแนว Health Innovation นะคะ ซึ่งแตกต่างจากธีมทั่วไป ซึ่งเป็นกองแนว Health ที่เป็น General Healthcare นะคะ กองนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบ การรักษาที่เป็นแนวสมัยใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ผ่าตัดหรือว่าการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย หรือว่าการรักษาโรคร้ายแรงต่างๆ ด้วยการตัดต่อพันธุกรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งกองนี้ก็บริหารโดย Baillie Gifford นะคะ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการหากอง หุ้น การหาหุ้นเติบโตเข้ามาลงทุน แล้วก็เป็นสไตล์ High Conviction เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกองสุดท้ายก็น่าจะถูกใจวัยทำงานเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของโลกของเซมิคอนดักเตอร์อย่างที่เราทราบว่า มีเรื่องของการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์นะคะ เป็นเพราะว่า supply chain ขาดแคลนตั้งแต่สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของ การเกิดขึ้นของ 5G แล้วก็การเกิดขึ้นของ Robotic AI แล้วก็ Internet of Things ที่ทำให้มีการใช้ชิปเป็นจำนวนมากในทุกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะทำให้ชิปมีการขาดแคลนนะคะ กองนี้ก็เลยออกกองชิปเข้ามาเป็นกอง SSF ค่ะ ซึ่งการขาดแคลนชิปก็น่าจะต่อเนื่องไปอีกถึง 2-3 ปีนะคะ จนกว่าที่จะ กำลังการผลิตจะกลับเข้ามาในระดับปกตินะคะ กองนี้ก็คือเป็นกอง SCB Semi นะคะ เป็นกองของ VanEck Vector นะคะ ซึ่งเป็นกอง ETF เจ้าใหญ่เจ้าดังนะคะ ซึ่งทาง SCB ได้ออกเป็นกองธรรมดามาก่อนหน้านี้ แล้วก็เอามาจัดให้ลูกค้าเป็นกอง SSF เพิ่มเติมนะคะสำหรับนักลงทุนที่เห็นทางเลือกที่เยอะขนาดนี้แล้วก็อาจจะยังเลือกไม่ถูกนะคะว่าควรจะเลือกกองไหนนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถาม add ไลน์เข้ามากับเราได้นะคะที่ @wealthrepublic นะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจในการเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ อย่าใช้เวลานานในการเลือกนะคะ เพราะว่าปลายปีอาจจะเป็นจังหวะที่หุ้นขยับตัวขึ้นนะคะ จากที่ 3 เดือน 6 เดือนที่ผ่านมา ราคาหุ้นของกลุ่มเทคโนโลยีก็มีความผันผวนพอสมควรค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการลงทุนระยะกลางระยะยาวสำหรับนักลงทุนที่อยู่ในกองทุนได้ ในระดับ 10 ปีค่ะ